อาจากกระแสลูกชิ้นยืนกินที่มาจากน้องลิซ่านี่แหละเท่านั้นยังไม่พอนะคะก็ทำให้รีสอร์ทในจังหวัดบุรีรัมย์นะคุณพัฒน์เขาบอกว่าห้องพักเนี่ยเต็มเลยนะคะแบบมีคนเข้าไปพักจนเต็มโรงแรมอะไรเอ่ยเนี่ยก็คือกลับมาคึกคักอีกครั้งรวมถึงรีสอร์ทของคุณหญิงลีด้วยเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันค่ะกระแสลิซ่า
ครับ โอ้โฮ
BLACKPINK นะคะทั้งลูกชิ้นยืนกินแล้วก็การนำปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยไปไว้ใน เอ็ม วี ลลิสาส่งผลให้การท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของน้องลิซ่านะคะกลับมาคึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะโดยนักร้องลูกทุ่งหญิงลีศรีจุมพลนะคะหนึ่งในผู้ที่ทำธุรกิจรีสอร์ทที่บุรีรัมย์เขาก็เล่าไปยิ้มไปนะคะบอกว่ารีสอร์ทของเธอเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งพอถึงวันจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าบางวันถึงขั้นว่าจองเต็มหมดทุกห้องเลยนะคะพร้อมกันนี้เธอก็ยังพาทีมข่าวของเรานะคะเดินทัวร์รีสอร์ทที่กำลังเตรียมที่จะสร้างสวนน้ำด้วยนะลงทุนไปกว่าสามล้านค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะพี่หญิง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ True Insight ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศด้านหลังนะคะ ก็แดดร่มแดดร่มลมตก เป็นเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆสำหรับคือต่างจังหวัดนะคะเขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศต่างจังหวัดค่ะน้องโรสค่ะ
อ่า เป็นยังไงคะกับสระว่ายน้ำเพิ่งเสร็จเลยใช่ไหมคะพี่หญิง
สระว่ายน้ำเนี่ยค่ะเพิ่งเสร็จประมาณ
อืม
อาทิตย์หนึ่งหญิงเอาน้ำลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ
ชื่นใจไหมคะกับกับผลงานนะตอนนี้พี่ผลงานแบบรีสอร์ทของเราที่ทำอย่างเต็มที่เลย
ค่ะ ชื่นใจมากค่ะ
<chuckles>
คือหญิงลีอ่ะทำทุ่มเททั้งชีวิต เรียกว่าทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะว่าเงินเก็บที่หามาได้ช่วงเวลาที่เพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรโด่งดังค่ะ
อืม
หญิงก็มุ่งมั่นเก็บเงินนะคะ หาเงินเพื่อที่จะมาสร้างเนื้อสร้างตัวไว้ทำกินตอนแก่ค่ะ
ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นห้องพัก วี ไอ พี ค่ะ ตอนนี้มี สามสิบ ห้องพักค่ะ
โห
สามสิบ ห้องพักนะคะ แล้วก็มีห้องสัมมนาสระว่ายน้ำกว้างประมาณประมาณสักสนามฟุตซอลค่ะ
โอ้โห มีลูกค้ากลับเข้ามาพักที่รีสอร์ทเราเยอะขึ้นบ้างหรือยังคะพี่
ได้มีลูกค้าติดต่อสอบถามมาเรื่อยๆค่ะ มันรู้สึกชื่นใจอะค่ะ โทรมาถามว่ารีสอร์ทหญิงลีอยู่ไกลไหมอยู่อยู่ใกล้ในตัวจังหวัดไหม
อ่า
อยู่ใกล้สถานีรถไฟ อยู่ใกล้ลูกชิ้นยืนกินไหมเนี่ยแต่ว่าหญิงก็เลยบอกลูกค้าว่าอันเนี้ยหญิงออกมาจากจังหวัดละแปดสิบโล
<chuckles> อ่า
วันไหนไม่มีลูกค้าเราก็ถือว่าเราอยู่บ้านสร้างบ้านอยู่
ค่ะ
วันไหนที่มีลูกค้าเยอะๆถือว่าได้กำไรก็ถือว่าเราได้กำไร
อ่าแน่นอน
แต่ปัญหาคือว่าเราต้องจ่ายค่าแรงพนักงาน
<chuckles>
ต้องเอ่อมีรายได้มีรายจ่ายซ่อมแซมต่อเติม
อ๋อได้
เรื่อยๆค่ะ
เออ
ก็ในส่วนตัวของพี่หญิงลีนะคะ
<chuckles> อืม
เป็นนักร้องบ้านนอกเนาะน้องลิซ่าเป็นนักร้องสากลดีโกอินเตอร์
เออ
พี่หญิงลีก็ฝากน้องบอกน้องว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นคนที่มีความภาคภูมิใจที่ทำให้บ้านเกิดของตัวเองได้มีคนรู้จัก ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปชมคอนเสิร์ตลิซ่า
<chuckles> อ่า
อยาก ถ้าแฟนๆท่านใดอยากมาพักรีสอร์ทหญิงลีนะคะ ก็ติดเอ่อ search อินเทอร์เน็ต Google ได้เลยค่ะ รีสอร์ทหญิงลีลันลาค่ะอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แฟนเพจหญิงลีศรีจุมพลค่ะ
อืมนี่แหละเราได้เห็นรอยยิ้มของผู้ประกอบการเราก็รู้สึกดีใจไปด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ซบเซาไม่น้อยเลย เพราะว่าโควิดก็เข้ามาด้วยเนาะ นักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะคะ
ใช่
ไม่มีไปในพื้นที่นั่นเอง และกระแสของน้องลิซ่านี่แหละก็ทำให้หลาย
อืม
ๆ อย่างในตัวของน้องนะคะโซเอาไปซะหมดหลายคนให้ความสนใจ
ครับ